สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานละร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม นะ อยู่กับคืนนี้กับ Binance นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามร้อยห้า นะ อ่า อันนี้ก็ตลาดคริปโตก็ยังคงร่วงไม่หยุดนะ คืนนี้ก็ บี ที ซี ก็เกือบที่จะหลุด เอ่อ สองหมื่นห้าพัน ยู เอส แล้วนะ ก็ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย บี ที ซี เนี่ยก็เริ่มเริ่มจริงๆเริ่มร่วงตั้งแต่แบบนี่นะ ก็เป็นเวลากี่วันแล้วนะ บี ที ซี เนี่ยก็นี่เลยนะ ช่วงช่วงนี้นะ ช่วงตั้งแต่เริ่มร่วงแถวนี่เลยนะ เดือนแปดนะ แถวเดือนแปด วันที่แปดเริ่มร่วงเริ่มเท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 จนแบบปุ๊บเนี่ยแถวแถวเนี่ยเริ่มร่วงก็เป็นเวลาประมาณสักเกือบเดือนแล้วนะ เริ่มร่วงมาเกือบเดือนแล้วนะ บี ที ซี ก็ร่วงต่อเนื่องแต่มีปรับขึ้นบ้างนะ <laughs> หลอกบางวันบางช่วงอันนี้ก็ตอน Elon Musk ที่ได้จดทะเบียนก็คือทุกทุกอย่างที่ขึ้นลงเนี่ยมันมักก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างขึ้นแรงมีเหตุนี่เหตุการณ์นี้ก็จะเป็นที่ Elon Musk ได้ใบจดทะเบียนเหตุการณ์ตรงนี้ที่ร่วนแรงที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีร่วงแรงแล้วก็ขึ้นตอนนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ Binance โดนโจมตีอย่างหนักจาก เอส อี ซี โดนฟ้องร้องเลยทำให้ร่วงแล้วก็เริ่มขึ้นแรงแล้วก็ร่วงนะก็เหตุการณ์นี้ก็มันส่วนใหญ่มันจะมีนัยยะนะเหมือนมีการจัดเตรียมกันไว้เรียบร้อยแล้วนะอ่ะไปดูสิบอันดับนะวอลุ่มซื้อขายเราก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะคืนนี้กับ Binance นะอันดับหนึ่งกับ บี ที ซี ก็ยืนแถว สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะลบ สองจุดสอง Ethereum เนี่ยอันดับสองเนี่ยยืนที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยก็หลุด ศูนย์จุดห้า เป็นที่เรียบร้อยนะอ่า ศูนย์จุดสี่เจ็ดหนึ่งห้า ลบ สี่จุดเก้า นะ บี เอ็น บี กลับมายืนที่เดิมนะตอนนี้ที่ร่วงไปอยู่ที่สองร้อยหกนะอ่าตอนนี้ก็กลับมาดูแถวๆนี้นะโซลาเนียมก็ถือว่าร่วงแรงเลยนะหลังจากที่มีข่าวเทขายมหาศาลนะหลังจากที่มีข่าวพวกที่เกิดผลกระทบก็จะเป็น เอฟ ที เอ็กซ์ นี่ที่ศาลให้เทขายได้ก็ไม่รู้เทหรือยังนะแต่ว่าร่วงแรงหลายๆตัวอันดับหก เอ อาร์ บี นะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหกเก้า ลบ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็โหพระเอกของเรานะเคยเป็นพระเอกนะตอนเคยลากโดนลากถึงยี่สิบกว่านี่ก็ลากลงมานี่ขึ้นอีกแล้วนะแล้วก็ เอ็ม ยู แอล ไอ ที นะไม่มั่นใจเกี่ยวกับอะไรเหมือนสัญลักษณ์คล้ายๆ Facebook นะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะบวกเยอะอยู่นะแล้วคอยก็ ศูนย์จุดศูนย์หก นะไลท์คอยก็ยังร่วงต่อนะอยู่ที่ห้าสิบเก้าดอลลาร์นะครับเออแล้วก็ อ่า Y C Y B R นะ E R นะ ก็วันนี้ก็บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อยู่ที่ ห้าจุดสอง นะ ตัวนี้ก็มาวันสองวันแล้ว W A V E เนี่ยนะ Water Water นะ อ่า แล้วก็ตาม เอช ไอ จี นะ อ่า ตัวเอ้ยตัวนี้ก็เหรียญเกมนะ เห็นเพิ่งเปิด Margin บน โอ เค เอ็กซ์ นะ ไม่รู้ข่าวนี้หรือเปล่านะ โอ เค เอ็กซ์ ก็เป็นกระดานเทรดอันดับสองโลกนะ เปิดเทรด Margin ได้นะ ก็เลยทำให้อาจจะราคาเหรียญดีดนะ อ่า อีกหลายๆตัวนะ อ่า Coin M Future ก็ โอ พี ที อาร์ เอ็กซ์ เอฟ ที เอ็ม นะ ก็ร่วงวันนี้ก็ร่วงซะส่วนใหญ่นะ มีไม่กี่ตัวที่สวนกระแสนะ พวกนี้ โอ้ ตัวนี้ก็สวนกระแสหลายๆตัวนะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ อ่า ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์สมัครนะ อ่า การเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลกนะ ขายของกันนะ อ่า สมัครเพียงหนึ่งนาทีใช้เมลในการสมัครยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน สามสิบนาที ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูง แต่ก็มีความเสี่ยง Binance เปิดมา ห้า ปีเศษนะ เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสองโลกเปิดมา แปด ปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัครมาเทรดดูผมก็เทรดอยู่นะ KuCoin เว็บต้นน้ำนะ อ่า เปิดมา สี่ ปี Gate เว็บต้นน้ำเปิดมาเกือบ สิบ ปี สามารถฟาร์ม เค วี Coin และเหรียญอื่นๆ มีหลากหลายผลิตภัณฑ์ L-Bank เปิดมา แปด ปี สายเกม Roblox เกมสร้างรายได้ Roller Coin เนี่ย สาย Free to Earn นะเล่นเกมได้เงินจริงนะ แล้วก็ Bitcoin Mania ก็สาย Free to Earn เหมือนกัน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ใครลงทุนก็พิจารณากันดีๆครับเจอกันใหม่ปีหน้านะครับ บ๊ายบาย